ตอนนี้เราก็ ไหว้พระพิฆเนศเสร็จแล้วนะครับ ก็มาทำการ บอกกล่าวขอให้หนู นะครับ ช่วยขอพรจากองค์พระพิฆเนศให้ในสิ่งที่ เราคาดหวังว่าจะทำนะฮะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพในการที่จะมาไหว้องค์ท่านนะครับ เพื่อขอพรในวันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินดูบริเวณรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็แดด สุดยอดมาก ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนพระพิฆเนศพันมือ ตรงนี้เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำบางปะกงนะฮะ มี รูปปั้นพญานาค แล้วก็ตอนนี้เริ่ม ทำกระทง น่าจะต้อนรับเทศกาลลอยกระทงเร็วๆนี้นะครับ อยู่กลางแม่น้ำบางปะกงเลยทีเดียวสวยมาก สวยงามจริงๆ ดูบรรยากาศแม่น้ำบางปะกง เงียบสงบ เนาะวันนี้คนไม่เยอะฮะ บริเวณวัดก็กว้างขวางโอ่โถง ให้มาดู พญานาคใกล้ๆเนาะ ก็มีนะฮะมีสวนหย่อม มี บริเวณใกล้ๆลานจอดรถมีสวนหย่อมมีร้านกาแฟ ร้านขายของ แล้วก็ มี หลอดเทียน มี หุ่นขี้ผึ้ง ท่านพระเกจิอาจารย์นะฮะ พระสังกัจจาย พระศิวลี เดี๋ยว จะเดินไปหาตรงที่ สามารถบูชา พระพิฆเนศนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปหาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้พี่สะใภ้ก็ ไหว้พระศิวลี เนาะ ลอยเทียนประจำวันเกิด